บริหารธุรกิจได้
นักรีวิว
นักรีวิวข้ามข้ามข้าม
นักกระดาษ
อ่ะเขาชอบพูด
เด้เด้
ต้องถือไมค์
ที่อ่าน
ไม่ไม่ไม่เขาชอบพูด
ถือไมค์ รายงานข่าวรายงานข่าว
ทุกงานเขาจะมาข่าว
ต้อง ต้องให้เขามาเปิดเปิดงานเรียกว่าอะไร
ข้ามไหม
พิธีกร
ทุกงานเขาต้องจับไมค์พูดตลอดเขาชอบเปิดการแสดง
เขาจะพูดอะไรอีก
กรรมการ
ไม่ใช่
พิธีกร
อ๋อ
อยู่กับอยู่กับอยู่
ขับ ขับอะไรบนฟ้า
แท็กซี่
เครื่องบินเหรอ
อ๋อเครื่องบินดูแล้วเครื่องบิน
อ้าวอ้าวไม่ใช่
อ๋อ
ม้าเป็นม้าเป็น
ตกมาเป็นยังรู้ไหมตกยังไม่รู้ตกมาเป็นอะไรมีตัวเลขเยอะ
ต้องทำงานเกี่ยวกับตัวเลข
คณิต
ๆไม่ใช่
มีธนาคาร
ไม่ใช่ธนาคาร
ต้องไอ้นั้นอ่ะบริหารบริหารเงิน
นักบริหาร
ไม่ใช่
นักมีนัก
มี
หมดแล้ว
ข้ามข้ามไหมข้ามนักบัญชี
นักบัญชี
โอ้โห
พัน
ข้ามข้ามข้ามไม่รู้จัก
อ๋อรองจากประธาน
เลขาธิการ
เอออีนี่บอกทำไม
สีทำไม
ทำอะไรเป
แอบถ่ายเฮ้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 ยถ่ายเหรอ
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
ไม่เล่นแล้วเลย
เลยอยู่เลยอยู่เลยเออจะถ่ายเอาไปลงยู
ถ่ายเลยเอาลงลงลงยูทูบไป
อ๋อตาดำด
แพนด้า
ไหนวะไหนวะ
หน้าอะไรแดง
แพนด้าแดงแพนด้าแดงเหรอ
ๆอะไรอ่ะวิ่ง
แพนด้าอะไรเป็นสีแดง
แล้วก็อะไรเลย
ก็เฉลยทำไมอ่ะ
เป็นฉันไม่รู้จัก
นกเหยี่ยวคล้ายๆนกเหยี่ยว
อินซี
เออ
มีเขา
ควาย
ไม่ใช่ควายแต่
กระทิง
เออเออช้ามาก
สล็อต
เออ เออจมูกยาว
เออไอ้นั่นในตัวกินมดนั่นเหรอ
ๆเออถูกถูก
มันคือตัวกินมดเหรอมันชื่อตัวกินมด
เออลายลายขาวดำ
ขาวดำ
มาละ
เหมือน
แพนด้า
ไม่ใช่ไม่เหมือนทางม้าลาย
เหมือนม้า
มาลาย
เอาไม่ต้องทายเหอะไปเลย เออ
จุดจุดจุด
งูอะไร
งูนาคอนด้า
แผ่แม่เบี้ย
งูเห่า
เออ
เห่าเห่า
อืมชอบชอบแบบ
ตีก็ไม่โดน
เออเออแบบเร็วสุดๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่
เออ ถูกต้อง
อ๋อ มีหนวด
เออ มีมีหนวดมีหนวดอยู่ในน้ำ
แต่อังกินชอบอ้วกตลอดเลย
ไม่กุ้ง
ไม่ใช่
ปลาหมึก
เออ เออ เหมือนกระต่าย
เออ
ต่าย
กระต่าย
ใช่ใช่ใช่เหมือนกระต่าย
ต่าย ไม่มันมีมันมีชื่อการชื่อการ์ตูนชื่อหนังอะอีกอันหนึ่งข้ามไหมชิปมัง เออ เออ บินบิน
นก
นกอะไรวะนกนางแอ่นไม่เอา
นึกมันอยู่บนเรืออะไรนะ
ไม่ไม่รู้
ทุ่งนา
แปะ
โอ้โหตาก็เอา
ไม่เอาอมรีนเฉลยหมดเลย
ฉันรู้แล้วเลย
เอาสัตว์
ไหนดูหน่อย
มันเป็นสัตว์ดุร้าย
เสือ
อยู่ในน้ำตัวใหญ่
ปลาฉลาม
ใหญ่ที่สุด
ปลาวาฬเพชฌฆาต
ฉลาม ไม่ใช่
มันเป็นฉลามอะไร
ฉลาม
ฉลามขาว
ฉลามอะไร
ฉลามหัวค้อน
ไม่ใช่
ฉลามแล้วก็บวกกับ
ฉลามบวกกับสัตว์
สัตว์ที่ว่าฆ่าคน
สัตว์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก
สัตว์สัตว์ที่ใหญ่อ่ะ
ฉ ฉลามวาฬ
ถูกต้อง
เออ
อยู่ในทะเลทรายมีตัวเดียว
อูฐ
เออ ถูกต้อง
ชอบแทะบ้านไม้แทะแทะแทะอยู่นั่นแหละ
ใช่
ปลวก
เออ
เออ
เป็นสัตว์
อยู่บนหัวคัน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 เออ
เหา
พี่พี่พี่
ชอบร้องเสียงดังมากน่ารำคาญแล้วฝนตก
เออ
แมว
ใช่ เสียงดังอยู่บนต้นไม้ร้อง
ไก่
โอเคแค่นี้แหละ
เป็นแบบรำคาญ